สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการติดตั้งถังเก็บน้ำทรงตั้งนะครับ ว่าเราควรจะเตรียมอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพามาดูฐานนะครับ ซึ่งการติดตั้งถังเนี่ยนะครับขนาดฐานเนี่ยเราจะมีแบบขนาดให้นะครับ ความสูงของฐานตรงนี้อย่างน้อย 15-20 เซนนะครับ แล้วก็ตัวฐานตรงนี้ต้องตอกเสาเข็มด้วยนะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะครับ ถ้าจังหวัดไหนที่ดินแข็งนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องลงเสาเข็มก็ได้นะครับ อันนี้เราต้องส่งดินไปตรวจเองนะครับ ผลของ soil test นะครับ ว่าเราควรจะลงเสาเข็มหรือไม่นะครับ แล้วก็ความกว้างของฐานนะครับ ความกว้างของฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่ขนาด diameter ของถังนะครับ ความกว้างของฐานล่างนะครับ ฐานที่เราใช้ติดตั้งเนี่ยนะครับผมอย่างเช่นถังตัวนี้นะครับ 20,000 ลิตรนะครับ ถังความกว้างก็จะ diameter 2 เมตร ขนาดลีนก็จะประมาณ 2.5 นะครับ ขนาดลีนขนาดถังของเราเนี่ย 2.5 นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราควรจะระวังเลยนะครับ ฐานต้องเรียบนะครับ ฐานเวลาเราทำเนี่ยคือต้องเรียบให้เสมอกับถังให้ได้นะครับผม ถ้าเกิดไม่เสมอกับถังเนี่ย เวลาเราวางถังลงไปเนี่ย มันจะเกิดความไม่สม่ำเสมอระหว่างพื้นนะครับ หน้าสัมผัสของถังกับตัวพื้นเนี่ย มันจะทำให้ถังแตกชำรุดง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำฐานไม่เสมอ เราก็มีวิธีแก้นะครับ โดยทีมช่างเราก็จะมาเทปูนไหลนะครับ ปรับระดับของฐานให้นะครับ ผมแล้วก็ยึดพุกให้ ตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของถังนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะทำให้ถังแตกง่ายนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของถังก็จะไม่ยาวนานนะครับ ผมอันนี้คือข้อควรระวังที่ เราควรจะเช็คก่อนการติดตั้งถังเก็บน้ำทรงตั้งครับผม สวัสดีครับ